อุ้ยพี่น้องเอ้ย เปิดวงด้วยเห็ดดอกใหญ่ครับพี่น้อง อู้ย เห็ดหลังแหล่โอ้เห็ดขอไก่ใหญ่ เอาละจังกึ่งล่ะ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ มาเข้าป่าเข้าเหมือนเดิมครับมื้อนี้พี่น้อง ถ้าแกเข้าก็มาครับผมพี่น้องครับ ไฟสองดวงเลยนะครับผมพี่น้อง
ครับสวัสดีครับพี่น้องกระตามันไงเลยบัดนี้คุณ
<laughs> แก่มือดิ
มานบ่เนาะเบิ่งกระตาไง
เอ้ยลุงแบงโอ้ผุด มื้อนี้เขาพูดละกะตาเลยครับผม ยังไม่ได้แลนไปแลนมานะพี่น้องนะ ติดตามเมืองครับ เขามาปึกออกมาแล้วดอกไง เฮ้ยลุงแบงเขาครับผมพี่น้อง
สวัสดีครับผมเห็ดระโงกก็ได้เนาะ
อ๋อเอาเจิมไป
มื้อนี้เล่นบุรตาเลยเนาะ
<laughs> มันยังไม่ได้อวยหากันเลย เฮ็ดพึ่งแล้ว ให้ล่ะ เอาโอน นี่ครับ นี่ปรารถนาเห็ดนี้ ไปลงไป ยังมาหันเห็นดอกหนึ่ง โอ้ โจโกยพี่น้องเอ้ยนี่ เห็ดเพิง โอเคเลย สวยสวย ดอกจุ่มๆเลยไหม ครับผมพี่น้อง นี่ครับงามๆครับผม เดี๋ยวขอใส่ออกก่อน โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ สุดยอดครับ นี่ เต็มอุ้มมือเลย มาแล้วโอ้กำลังสวดออกมา พี่น้อง มีหมูบ่โอ้คือออกเนาะ ดอกเดียวเนาะ โอ้ยไข่ จังก็ปั่น ไปไหนลุงแบง โอ้ขึ้นด้วยพุ่น พี่มาตั้งพี่ พอไข่มันแน่วะลุง
บ่ทันพอใครเลย
ตัวนี้พอสองไข่
ใครก็บ่พอ
เห็ดขี้เถ้าครับผมพี่น้อง สองดอกครับผม กำลังงามๆ เห็ดขี้เถ้าครับ เห็ดขี้เถ้านำพามาสู่เห็ดระโงก ครับเห็ดระโงกครับ ระโงกขาวแต่ว่าบ้านนะครับ เนาะ เดี๋ยวไปมองของทีมงานลุงแบ่งว่าของต่อแก่ได้หลายนั่น ไปชมก่อน เห็ด ไข่ไข่ไข่ ไข่
ไปที่โง่
ไข่เห็ดระโงกพี่ให้ตะแก่ได้หลายปะ
ยัง
อู้ ขี้เถ้าขี้เถ้า
โอ้ ผู้เฒ่าเพิ่นหาแต่ดอกอ่อนๆมันเพิ่นว่า
โอ้ แกเขาได้จังเลยครับผมพี่น้องเอ้ย
เขาเพิ่นหาแต่ดอกอ่อนๆมันเลย
<laughs> ผึ่งเหลืองครับผมพี่น้อง นี่ครับโอ้ออกเป็นเงาเลย โอ้ ของตะแกเขาครับผมพี่น้องครับ กระต่ายนี่เกือบได้ครึ่งนะครับ
เป็นพื้นดอก
นั่นดอกนึง เดี๋ยวผมจะไปเอาดอกทางพี่ นี่ เสียบคือกันนี่นี่ เห็นนี่ อู้นี่เห็ดระโงกครับผมพี่น้อง ก็มาถึกป่าแล้วครับ ดอกนี้แต่ว่ามันบ้านครับผมพี่น้องครับดอกบัวใหญ่นี่ โลโก้อยู่ โอ้สมบูรณ์แบบดอกนี้ เยอะ ครับผมพี่น้อง โอ้ย กำลังอ่อ แบ่งว่าโจโกเลยป๊าด
โอ้ย ยอด
นี่อู้ ลงเลย จังกึ่ง
มาเดี๋ยวเห็ดละโงกเห็ดละโงกดอกทอกระดูกฮะ
โอ้
โมเมนดอก
นี่โอ้คนละกระตา
ตาดีตัว
โอ้โห เห็นยัง เห็ดบวกตาบ อู้ อันนี้
คนเต่ามาแน่
โอ้ พี่น้องเอ้ย สองดอก ผมว่ามันต้องมีดอกสามอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยสมบูรณ์แบบเลย โอ้ย พอดอกสามนี่ของผู้หนุ่มเลย ปวกตาบสองดอก จังกึ่งเลย เหมือนครับ อุ้ยใส่กระตาพิษบ่
เห็ดอยู่วะ
<laughs> นี่ครับผม เห็ดระโงกงามๆครับ กล่องกับสีมนๆเนี่ยแหละ เห็ดขอไข่หน่อยครับผมพี่น้อง โอ้ ดอกเล็กๆ พอดอกหน่อย ก็นำพามาสู่ดอกใหญ่ครับผม แต่ว่ามัน เถาแน่ครับผมพี่น้องครับนี่ โอ้เถาเหี้ยดอกนี่ จังกึ่งเลย แต่แกเราได้เต็มกระต่ายเหรอ ไป ลุยต่อไปเจอใครล่ะครับเอา มีดลืมมีดเฉย มีดตกบางไหนเนาะบ้านนี่ เอาเดี๋ยว ไปนำหามีดกันเด้อบ่า โอเคไปเฮ็ดโอเค เอา หามานานแล้วครับพี่น้อง ดอกนี่ โอ้ยอยู่แถวนี้เองบ่ ห้าม สวยเลยดอกนี้ครับ แต่แกเราได้ไปหลายดอกนี่เฮ็ดตัวนี้ ผึ่งขาน้องยุ่ง นี่ฮอตขอไข่ครับผม จัดไป
ออกไปไต่ ออกไปเหนือก็ได้
ออกใต้หรือออกเหนือ
ไปหาทางเหนือก็ได้ ขึ้นเหนือก็ได้
ออกเหนือเนาะออกเหนือก็ไปทางผิดดิ ตรงไปทาง ไป ออกใต้ออกใต้หรือออกเหนือก็สิไปหารถคือเก่าหั่นล่ะ น้องเลย ราชนีเห็ดปวก คือกันล่ะแห่งดอกเดียวครับผมดอกบ่ใหญ่ แต่ว่าขาโคตรใหญ่เลย ดึงขึ้นมา โอ้ย พี่น้องเอ้ย จังกึ่ง โอ้ย จัดไปจัดไป ฮึบ แม่งโคตรรัว งูเขาก่อนมีบ่ ทำไมเขาขึ้นมาดอกเดียว ทำไมเขาขึ้นมาดอกเดียว มีเพื่อนไหม ไม่มี เห็ดขอไข่ครับผม ไข่หน่อย โอ้ย ต้องด้นจังพอพี่น้องเอ้ยนี่ เห็ดขานกยูง โอ้ โอเค ไปนะครับผมเฮาออกจากป่ามาล่ะ ตะแกมาล่ะ
ตานี่
โอ้ยลุงแหว่งเต็มกระตาอาเนี่ย
ของแท้
เอ้ย ดอกนี้มันกินบ่ได้เลยลุงแบ่งมันหยาบนี่
แม่น บ่ดอกนี้ก็บ่ได้นี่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 
โอ้ได้อยู่
นี่ขาใหญ่ๆนี่
<laughs>
นี่นี่นี่ดอกนี้กินบ่ได้นี่นี่ เอานี่ดีกว่า
ได้อยู่ได้อยู่
บ่เอาได้อยู่ได้ก็เอานี่นี่เห็นไหม
ได้อยู่ เฮ้ยตะเลาะตะแหละอยู่เนาะไปกินเฮ็ด ให้ตะแกเฮา
แต่แกเต็มลำทีนึง
กับปิดแดง
อุ้ยตะแกเฮา
โอ้โหสมตาอีก
กระตาใหญ่ สุดยอดเลย
สมตาอุ้ยเห็ดเขาไข่แล้วเพี้ยวเสียคือกัน
เฮ็ดก็ได้มีของงามฟังทางนี่บ่ลุง
อืม
โอ้ย
อุ้ย มึงเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย บ่พลาดแน่
ถ้าเรื่องไต้เฮ็ดนี่ยกให้เพิ่น
<laughs> เราของเรากระตาหนึ่งซ้ำกับเท่าสองกระตา
เออ เรื่องไต้
เพื่อนละ
เรื่องไต้นี่ยกให้เพิ่นไต้เฮ็ดไต้สะบึโอ้แน่บ่แม่นโอ้ย
<laughs>
ไฟมันแรงดีนะไฟมันแจกดี
บ่ไฟมันแจ้งอยู่
ไฟยังครับ ไฟแลนดี้บ่
ไฟเรดดี้
ไฟแลนดี้
โอ้ยบ่ได้เอา ต้นหอบมามันก็เลยบ่ได้เฮ็ดบ่
โอ้ยทำนี่ก็สุดยอดแล้วครับ ไป คลิปนี้เราต้องฝากพี่น้องไว้เท่านี้เนาะ ไปเอาไป
ไป
อาอ่อน ยังตั้มสังกะสีเด้อ
บอกผู้ใดบ่ตำบุ่มเบิ่น
ไป เจอกันคลิปหน้าครับผม โอ้นี่ของลุงแบ่งครับผมกระตาเบอร์ยังครับ
เบอร์38
<laughs> โอ้ย ของแบ่งได้เต็มกระตาเลยครับผมของผมได้ครึ่งกระตา
อันนี้เบอร์24
<laughs> ของเฒ่าแก่
อันนี้ปู ทั้งตาทั้งกู
<laughs> ตั้งตาตั้งคู่ครับผม
กูว่าเด้อคนนี้ยังอีเก็บเห็ดจริงเลย
เราได้ออกมารอบแรกนะมาเทใส่คู่ไว้ครับผมพี่น้องมึงเดียว <laughs> ยังกึ่งเลย
เต็ม รอบสองอีก แบบเต็มได้อีก
เอาละผมพี่น้องรอบนี้แล้วครับ ดอกเห็ดขานกยูงงามๆ
ไป น้อมเพิ่น